ฮัลโหลสวัสดีครับนี่คือรายการรักเกมเมอร์อยากโชว์ริวิวอันนี้คือช่วง มึนตึบนะครับ อ่าเราจะมา ตอบท่านผู้ชมว่าไมค์ครับทำไมมันเข้าไม่ได้เล่นไม่ได้นะทั้งๆที่มีจาวาแล้วนะอ่าอ่ามีจริงๆนะ มีจริงๆนะ นี่นะจาวานะ จาวานะจาวาจาวานะ เนี่ยเวลาเราเข้ามาครับ เอ็ก พี นะ เอส พี โอเค เข้าไป เนี่ยเกิดอย่างนี้ขึ้นนะ ไม่รู้ทำไมนะ แต่ แต่ อ่ะ เข้าที่โฟลเดอร์นะครับ มาค่ะนี่นะ แล้วก็ผมก็ ที่ add data เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ อันนี้เข้าไป จืบ โอเค เข้าไป เนี่ย เข้าตรงนี้ครับ นั่นน่ะ ก็ขี้ไปแล้ว อ่ะ ขี้เข้าไปนะ อ่านะ โอเค แล้วก็ตึก แล้วก็ตึก โอเค นะครับ นะ ก็มานะ อันนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อันนี้ นะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดี